เอาเลยครับก็สวัสดีคุณผู้ชมชาวไทย ที่ชอบเกมผจญภัยอนิเมะต่างโลกกันด้วย เพราะวันนี้เราอยู่กันในเกม Blue Protocol Star Resonance เกมแนว mmorpg ผจญภัยในโลกอนิเมะต่างโลกที่มีกราฟิกสวยงามสุดๆไปเลย นอกจากตั้งแต่การแต่งตัวละครนะครับ การเลือกอาชีพก็มีหลากหลาย และแต่ละอาชีพเนี่ยนะครับก็ยังมีอาชีพย่อยให้ได้เลือกเล่นเพิ่ม gameplay ที่ลื่นไหลที่เราสามารถ skill ได้แบบพลิ้วๆ หรือจะไปวิ่งสำรวจ map เพราะว่าเกมนี้ก็เป็นแบบ Open World อีกด้วย มีอะไรต่างๆให้คุณผู้ชมได้ทำมากมาย ไม่ว่าจะเป็นระบบ skill life ที่สามารถทำอาหารขุดแร่เก็บเห็ดและก็อื่นๆได้อีกมากมายเลย แล้วก็ยังมีระบบตกปลาเพื่อนำไปทำอาหารอีกด้วย ลง dungeon กับเพื่อนตีบอส ฟาร์มมอนทำ quest เพื่อเพิ่มเลเวล ซึ่งผมยกให้เป็นอีกหนึ่งเกมเลยนะครับที่น่าสนใจมากๆเลย เมื่อเราเข้ามาในตัวเกม เราก็จะมาอยู่หน้าสร้างตัวละครอันนี้เลยฮะ ซึ่งเรานะครับก็สามารถเลือกได้ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง มีรูปร่างให้เลือกนะครับตั้งแต่ตัวเด็กยันตัวโตใช้รายละเอียดในการแต่งตัวละครนะครับก็ทำออกแบบมาได้ดีมากๆ สามารถตกแต่งตัวละครได้หลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นทรงผม รูปร่างหน้าตา ปากนิดจมูกหน่อยเปลี่ยนสีตรงนู้นเปลี่ยนสีตรงนี้นะครับสามารถทำได้แบบอิสระมากๆ เมื่อเรานะครับแต่งหน้าตัวละครเสร็จแล้วเป็นไงได้ดูตัวละครผมน่ารักไหมเมื่อเรานะครับแต่งตัวละครเสร็จแล้วก็จะเข้าสู่หน้าเลือกอาชีพของตัวละครนะครับซึ่งอาชีพของเกมนี้นะครับก็มีให้เลือกหลากหลายมากๆมีทั้งหมดเนี่ย8อาชีพเลย ซึ่งอาชีพที่ผมเลือกเล่นนะครับก็จะเป็น Frost Mage ใช้คาถาเวทน้ำแข็ง เป็นการใช้ skill นะครับผสมผสานกับการโจมตี แบบมันก็จะเป็นสาย damage อะไรประมาณนี้ สามารถโจมตีระยะไกลได้นะครับและก็สามารถควบคุมศัตรูได้ทำให้ติดแช่แข็งนะอาชีพ Storm Blade นะครับอาชีพนี้ก็จะโจมตีระยะใกล้ใช้ดาบยาวรูปเคียว ก็จะมี damage สูงมากๆในการโจมตีเดี่ยวนะและก็แถมมันเท่ด้วยนะครับอาชีพนี้อาชีพ Wind Knight เชี่ยวชาญในการต่อสู้ระยะประชิดนะครับใช้หอกยาวเป็นอาวุธ ตัวนี้ก็จะเป็นสาย damage เหมือนกัน ความเก่งก็จะคล้ายๆกับ Storm Blade เลย อาชีพ Verdant Oracle ใช้แหวนเวทเป็นอาวุธ อันนี้นะครับก็จะเป็นสาย support นะครับไม่ว่าจะเป็นการ heal และนอกจาก heal ก็สามารถช่วยทำ damage ได้ด้วยนะ อาชีพ Heavy Guardian อาชีพนี้นะครับก็จะเป็นการต่อสู้ระยะประชิดนะ โดยใช้ Guard Blade เป็นอาวุธ มีความสามารถนะครับในการป้องกันปกป้องเพื่อนหรือว่าแท้งไม่ว่าจะเป็นตอนลง dungeon นะครับตอนสู้บอสนะ ผมว่าอาชีพนี้เป็นอาชีพที่ดีเลยนะ ถ้าขาดไปในสาย damage นะครับก็จะยืนยากอาชีพ Marksman ซึ่งอาชีพนี้นะครับก็จะโจมตีไกลนะโดยใช้ธนูนั่นเอง และแถมสามารถโจมตีพร้อมกับคู่หูได้นะครับเขาก็จะมีสัตว์ออกมาช่วยโจมตีอะไรแบบนี้ ก็จะมีความสามารถในการโจมตีพื้นที่วงกว้าง ผมว่าอาชีพนี้ก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งนะครับที่คนฮิตเล่นนะ เห็นคนในเซิร์ฟนะครับเล่นกันเยอะเลย อาชีพ Shield Knight อาชีพนี้นะครับก็จะคล้าย Heavy Guardian นั่นแหละ เป็นสายปกป้องเป็นสายยืนแท้งเหมือนกันนะ ซึ่งแน่นอนครับก็จะใช้เป็นการโจมตีระยะใกล้ โดยใช้ Sword and Shield ซึ่งมีทั้งเอฟเฟกต์ป้องกันนะครับแล้วก็ฟื้นฟูตัวเองในตัวเลย แล้วก็อาชีพสุดท้ายครับ Beat Performer ซึ่งจะใช้การโจมตีระยะไกล โดยใช้กีตาร์เป็นอาวุธนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นอาชีพที่เท่จัดๆสามารถ support เพื่อนได้นะครับ heal ได้ และก็ทำ damage ได้สูงด้วยนะครับ เพราะมี buff ให้เพื่อนได้ด้วย แล้วก็ buff ให้ตัวเองได้ด้วย แต่นอกจากจะมี 8 อาชีพหลักแล้วนะครับ ยังมีอีก 2 สายให้เล่นนะครับในอาชีพนั้นอีกนะ อย่างเช่น Frost Mage ของผมใช่ไหมก็จะมีสายแรกนะครับที่เราเล่นอยู่ กับอีกสายหนึ่งนะครับก็จะเป็นสายลำแสง ซึ่งมันก็อาจจะใช้ step การเล่นที่ต่างกันนิดหน่อย ในทุกๆอาชีพนะครับก็จะมี 2 สายย่อยแบบนี้หมดเลย อันนี้ก็จะเป็นสายแรกใช่ไหมส่วนอีกสายหนึ่งนะครับก็จะเป็นสายอัญเชิญ Moonblade นั่นเอง ซึ่งเขาทำออกมาหลากหลายดีนะน่าสนใจมากๆตรงนี้ และสมมุติว่าถ้าหากเราอยากเปลี่ยนอาชีพนะครับเราก็สามารถกดที่อาชีพตรงนั้น แล้วก็กดคำว่าไปปลดล็อกได้เลย จากนั้นเขาก็จะมี quest นะครับพาไป เราก็สามารถทำตาม quest นะครับแล้วก็ปลดล็อกอาชีพใหม่ของเราได้เลยนะเป็นยังไงโคตรดี นอกจากจะมีเลือกอาชีพแล้วนะครับก็ยังมีอาชีพขั้นหนึ่งตรงนี้หรือที่เขาเรียกกันว่า talent นะครับทำให้ skill ของเรานะครับแข็งแกร่งขึ้นตัวละครเราก็จะแข็งแกร่งขึ้นด้วยและถ้ารับจากข้างบนนะครับไล่ลงมาเรื่อยๆเราก็จะสามารถปลดล็อกสายการเล่นได้เพิ่มครับที่ผมบอกไปไงว่า1อาชีพเนี่ยจะมีสายให้เลือกทั้งหมด2สายใช่ไหมซึ่งมันโคตรเฟี้ยวแล้วเมื่อเราเลือกอาชีพได้แล้วนะครับเราก็จะเข้าสู่เนื้อเรื่องซึ่งใครเป็นสายเสพเนื้อเรื่องนะครับผมบอกเลยว่าฟินๆนะผมนั่งดูผมก็อินไปด้วยเลยเหมือนจะถูกส่งไปสำรวจพื้นที่อะไรสักที่หนึ่งแล้วเรานะครับก็โดนพลังงานบางอย่างถ้าเราแบบสลบนะครับแล้วก็ความจำเนี่ยเสื่อมเลยตื่นมาอีกที่หนึ่งฉันไม่อยู่ที่ไหนแล้วเนี่ยแล้วเราก็จะลงมาเจอน้องไอโรน่านะครับซึ่งถือว่าเป็นคนที่มีพระคุณกับเรามากๆเพราะว่าเป็นคนที่ช่วยชีวิตเราไว้นะครับแต่ที่น้องไอโรน่าช่วยชีวิตเราไว้เนี่ยก็เพราะว่าน้องเนี่ยอยากจะได้เงินจากเราแต่เราก็ดันไม่มีเงินซะอีกเราก็เลยต้องตามน้องไปนะครับเข้าเมืองใหญ่นะขอต้อนรับสู่เอสเทริสลีเจียนเมืองที่เต็มไปด้วยชีวิตชีวาและเรื่องราวน่าตื่นเต้น ซึ่งเมืองนี้นะครับก็จะเป็นเมืองหลักที่เราใช้ในการผจญภัยแล้วก็เริ่มต้นออกสำรวจไปยังที่ต่างๆมากมายการผจญภัยที่สุดแสนจะยิ่งใหญ่กำลังจะเริ่มต้นขึ้น และเกมก็ยังใจดีนะครับมีอีเมลแจกสัตว์ขี่ให้ฟรีทุกคนนะครับถ้าใครเข้ามาเริ่มเล่นเนี่ยก็จะได้เจ้าตัวนี้นะครับไปขี่ด้วยเป็นสัตว์ขี่ที่ช่วยเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ให้เราได้แบบดีมากๆครับงั้นเดี๋ยวเราจะพาไปดูระบบ gameplay ของเกมนี้กันเลยนะซึ่งเรานะครับก็สามารถออกสำรวจเมืองได้อย่างที่บอกนะครับว่ามันเป็นเกม Open World แบบนี้กว้างมากๆสุดลูกหูลูกตาตาม map นะครับก็จะมี monster ด้วยซึ่งเรานะครับก็สามารถฟาร์ม monster หรือว่าตั้งปาร์ตี้กับเพื่อนแล้วก็ฟาร์มด้วยกันได้ซึ่งใน map นะครับก็จะมี monster หลายประเภทไม่ว่าจะเป็น monster ทั่วไปนะครับ monster elite monster บอสนะแล้วก็สิ่งมีชีวิตอัศจรรย์นะครับแต่ว่าตอนนี้ครับเรากำลังจะมุ่งหน้าไปล่าบอสนั่นเองอุยและบอสเกิดพอดีเลยครับทุกคนตรงนี้และเหมือนจะมีคนมาล่ากับผมพอดีเลยก็จัดไปช่วยกันทำ damage นะครับการ skill นะครับเราก็สามารถกดตามเลขได้เลยนะเห็นไหมว่า skill ของเรานะครับก็จะมี 1 2 3 4 มีให้เลือกใช้เยอะมากๆแล้วบอสมันคลั่งแล้วไงจังหวะนี้แล้วเรากดไล่ skill ไปครับเราก็ใช้เป็น skill น้ำ skill น้ำแข็งผสมกันแล้วกด ulti นี่ทำการไล่และทำ damage รัวๆอุ้ยโอ้โหแล้วบอสมันโจมตีมาดอกนี้พลังมันช่างรุนแรงเหลือเกินนอกจาก skill ของเราเองนะครับเราสามารถกดตรง Z นี่เราจะทำการเรียกสัตว์มาช่วยโจมตีได้นะครับซึ่งแต่ละ skill ของเรานะครับก็สามารถเลือกใช้ได้แล้วก็สามารถอัปเกรดนะครับเพิ่มเลเวลได้ด้วยตรง skill เรียกสัตว์หรือเรียกภูตมาช่วยนะครับก็สามารถเปลี่ยนได้เหมือนกันอยู่ที่ว่าเราปลดล็อก skill ไหนมาเพิ่มนะครับเฮ้ยบอสมันถึกอยู่นะเนี่ยทุกคนเฮ้ยวงแดงเฮ้ยเกือบตุยเมื่อเราจะตุยกด F2 ทีนึงครับเป็นการกินอาหารเด้งเลือดเราต้องหลบ skill ดีๆนะไม่งั้นเราร่วงได้นะโหแล้วบอสเลือดอย่างเยอะครับนี่ตีมาพักนึงแล้วนะทุกคนยังแทบไม่ลดเลยแล้วดูครับคนในเซิร์ฟมาช่วยกันตีบอสโหแล้วบอสมันปั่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 นโอ้โหออกให้ไวครับจังหวะนี้แล้วดูบอสมันโดน debuff ครับโดน debuff ลดก่อนโดน debuff ลดเลือดอะไรเต็มไปหมดเลยโอ้ยวงแดงมาเลย ดีนะหลบได้เรียบร้อยแล้วบอสมีเหมือนอะไรมันแตกเมื่อกี้กระดูกแตกไปแล้วจังหวะนี้แหละบอสมันล้มครับเราต้องรีบซ้ำคนล้มอย่าข้ามแต่บอสล้มเราต้องซ้ำมาดิน่าจะเป็นบอส wave สุดท้ายแล้วหรือเปล่ามันน่าจะเอาจริงแล้วนี่ไงผมว่ามันบ้าคลั่งแล้วโอ้ยมันบ้าคลั่งแล้วหนีก่อนแล้วจังหวะนี้บอสก็จะตุยแล้วครับแล้วมันระเบิดพลังโอ้ยเรียบร้อยเสร็จเราแน่แล้วเรา ulti เลยนี่ไง ulti ปิดฉาก อ้าวมันตุยไปแล้วสุดยอดนะครับทุกคนช่วยกันล่าบอสครับโหกี่คนไม่รู้10 20 30 คนได้เนี่ยตรงเนี้ยเราก็เปิดกล่องครับนี่โอ้โห ของที่เราได้จากการล่าบอสครับทุกคนก็จะเป็นทรัพยากรต่างๆในเกมนั่นเองนะครับโอ้โหบอกเลยโคตรเดือดโคตรมันครับล่าบอสตรงนี้ซึ่งปกติแล้วเนี่ยเกมนี้นะครับก็จะมี quest เนื้อเรื่องให้เราได้ทำนะและนอกจากเนื้อเรื่องแล้วนะครับก็ยังมี quest ต่างๆให้เราได้เลือกทำอีกมากมายแต่หลักๆนะครับเราก็จะทำ quest เนื้อเรื่องก่อนเพราะมันจะให้เลเวลเพิ่มเยอะมากๆซึ่งเนื้อเรื่องบทแรกนะครับผมก็ทำการลุยเสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะอันนี้ก็จะเป็นเนื้อเรื่องบทที่2แล้วนะครับหลังจากที่เดิน quest หลักไปไม่นานนะครับเราก็เวล26แล้วเห็นไหมเวลขึ้นเร็วมากๆเราก็จะได้ของสวมใส่ในตัวนะครับที่ดีขึ้นอีกด้วยการใส่ของใส่อุปกรณ์ต่างๆนะครับก็จะช่วยเพิ่ม status ให้เราได้ด้วยแล้วก็จะช่วยเพิ่มความสวยงามของตัวละครเราอีกด้วยนะเดี๋ยวจะพาไปดูระบบอื่นๆของเกมนะครับบอกเลยว่ามันน่าสนใจมากๆไม่ว่าจะเป็นการเก็บแต้ม pass นะครับเพื่อได้ทรัพยากรต่างๆแล้วก็ได้ชุดโคตรเท่โคตรสวยอันนี้ด้วยร้านค้านะครับที่มีระบบแฟชั่นแบบโคตรสวยซึ่งผมเล็งอันนี้ไว้อยู่นะครับอันนี้ก็จะเป็นสัตว์ขี่นะขอเติมมาสัตว์ขี่สุดเท่ไปก่อนแถมได้ที่เปลี่ยนสีด้วยนะครับ2อันก็แล้วแต่นะว่าเราจะเปลี่ยนเป็นสีอะไรก็ได้นี่โอ้ยเท่ขึ้นเยอะไอโยโย่ผมเด็กสเก็ตบอร์ดและผมจะเล่นท่ากับราวบันได อุ้ยล่วงตกมาเจอกล่องในกล่องก็เก็บเลยในจังหวะนี้ทรัพยากรทั้งนั้นโอ้โหสัตว์ขี่นี่ก็เท่เหมือนกันมีชุดแฟชั่นสวยๆมากมายเลยนะอาวุธก็มีนะครับมีให้ได้ช้อปปิ้งกันเต็มไปหมดเลยนะโอ้โหและชุดตรงนี้โคตรเฟี้ยวกดไปแล้วมี cutscene ให้ดูด้วยเป็นยังไงคุณผู้ชมโอ้โหสวยจะจัดชุดโคตรเวอร์ในขอดูอีกชุดหนึ่งโอ้โห มาในโทนขาวดำนะครับธีมนี้เกิดกิเลสขึ้นมาทันใดทันทีเฮ้ยมาโคตรสวยสัตว์ขี่อะไรมันจะเวอร์ขนาดนี้ครับทุกคนนอกจากนี้ยังมีกาชานะครับให้เราได้สุ่มกันอีกด้วยอันนี้ก็จะเป็นกาชาชุดแฟชั่นนั่นเองครับโอ้โหไปดูเป็นยังไงเป็นแบบธีมชุดว่ายน้ำบ้านนี้โอ้แล้วท่า pose <laughs> ท่า pose โคตรเท่แล้วก็สัตว์ขี่เหมือนจะเป็นปลาอะไรอะปลาทองไม่ใช่สีทองปลาสายรุ้งแล้วกันปลา rainbow โอ้โหสวยมากครับสัตว์ขี่และขี่บนน้ำอย่างเฟี้ยวตรงนี้ก็จะเป็นกิจกรรมตามแต่ละช่วงนะว่าช่วงนี้นะครับเป็นช่วงคริสต์มาสใช่ไหมเขาก็จะมีกิจกรรมคริสต์มาสให้เราได้ทำด้วยนะครับเป็นกิจกรรมต้อนรับลมหนาวอะไรอย่างนี้เนี่ยมีเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะนอกจากนั้นก็มีสิ่งที่เราต้องทำรายวันนะครับไม่ว่าจะเป็นค่า active ไปหาวัตถุดิบอุปกรณ์นะครับท้าทายบอสแล้วก็กิจกรรมต่างๆนะครับเราก็สามารถกดทำแล้วก็กดไปทันทีได้เลยรายสัปดาห์นะครับมีไปลง dungeon กับเพื่อนลง dungeon แนะนำ5คนนู่นนี่นั่นนะครับต่างๆนะเต็มไปหมดเลยนะหรือว่าถ้าคุณผู้ชมเป็นสาย chill นะครับก็จะมีพวกปาร์ตี้นะครับมีแบบเต้นแล้วก็กิจกรรมผ่อนคลายอื่นๆนะครับอย่างเช่นตอนนี้เราก็มา dance กันแล้วเห็นไหมบอกเลยครับว่าเล่นชิวๆสบายๆส่วนตัวนี้ก็จะเป็นที่ผมชอบมากๆเลยนะครับเกี่ยวกับแฟชั่นหรือว่าตู้เสื้อผ้าของเรานั่นเองนะเมื่อเราได้ทำ quest ไปเรื่อยๆนะครับเขาก็จะมีแจกแฟชั่นนะครับอันนี้คือแฟชั่นที่ผมได้มาฟรีหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นหูฟังที่ผมใส่อยู่นะเห็นไหมมีแว่นตานะครับแล้วก็มีใบไม้ที่ผมคาบอยู่แล้วก็มีต่างหูเล็กๆด้วยนะเห็นไหมต่างหูน้องต่อไปเราจะไปลองลง dungeon กันดูครับตัวนี้ก็จะเป็นทีมนะครับที่คนเขาสร้างเพื่อที่จะไปลง dungeon กันโอ้ทำไมเพื่อนแต่ละคนเวลเยอะกันจังเลยเลเวล27เองเขินจุงมาแล้วเพื่อนเราวิ่งไปเปิดแล้วใส่เพื่อนใส่แล้วเราตามทำการไล่เวทมนต์โอ้เลือดลดอย่างเร็วครับโอ้แล้วเรียบร้อยมอนแตกไปแล้วอย่างนี้เราใส่ยาวๆใส่ยาวๆใส่ยับยับมันนอนให้เราตีฟรีวงแดงมาก็หลบซะหน่อยนึงเอ้ยมันเรียกลูกน้องมาได้ด้วยเหรอต้องไล่จัดการลูกน้องมันก่อนและจัดการลูกน้องเสร็จครับมาหัวหน้าต่อและเรียบร้อยครับบอสก็ตุยแบบง่ายดาย easy มากๆอุ้ยได้ item ระดับ40ไอ้มีกดไลค์ให้เพื่อนด้วยนี่กดไลค์ให้คนละ1ไลค์แถมเราได้แหวนด้วย40มาใส่ด้วยครับโคตรแจ่มซึ่งนอกจากระบบที่ผมพูดไปแล้วนะครับก็ยังมี skill life นะครับที่เราสามารถไปเก็บเห็ดนะครับไปขุดแร่ไปเก็บแร่ไปปรุงอาหารไปแปรธาตุไปหลอ ไปทำงานฝีมือ ไปทำงานไม้ ไปทำงานทอผ้า แล้วก็ไปตกปลาได้ด้วยครับทุกคนเดี๋ยวเรากำลังจะเข้าป่าไปหาเห็ดกันครับ เราก็จะสังเกตได้จาก minimap เลยนะ นี่เห็นไหมว่า minimap มันอยู่ตรงนี้นะครับเห็ด เราก็สามารถกด F นะครับเพื่อเก็บเห็ดได้เลย แต้มตรงนี้เนี่ยหมายถึงว่าถ้ามันหมดเนี่ยเราก็จะไม่สามารถทำพวก skill life ได้นั่นเองนะครับ โอ้โหแล้วตรงนี้ยืนงงเป็นดงเห็ด ดงเห็ดของจริงเยอะจัด พอเก็บเห็ดเสร็จนะครับผมก็มาตกปลา เฮ้ย โอ้โห แล้วตัวนี้มันใหญ่จัดทุกคน โอ้โห มันมีการย่งการเย่อกันด้วยครับ เราต้องเย่อไม่ให้มันหลุดออกไปนะ โอ้ย ปลาหลุดหนีไปแล้ว เอาล่ะรอบนี้โดนผมแน่บอกเลย ไม่มีหลุดจังหวะนี้ผมเซียนละแต่อันนี้ละได้แน่นอนครับทุกคนไม่ต้องห่วงนี่ไงเรียบร้อยเฮ้ยได้ปลาอะไรอ่ะเฮ้ยปลาหายาก Snowy Bighead และพอเราได้เนื้อปลามาแล้วนะครับเราก็สามารถไปทำอาหารได้เลยเห็นไหมอย่างเช่นเราทำอันนี้ได้โอ้โหต้องบอกเลยนะครับว่าเกม Blue Protocol Star Resonance เป็นอีกหนึ่งเกมนะครับที่มีระบบการเล่นหลากหลาย มีภาพสวยงามมีอาชีพให้เลือกเยอะแยะเต็มไปหมดเลยแถมแฟชั่นยังเท่ระเบิดอีกด้วยคุณผู้ชมนะครับก็สามารถกดดาวน์โหลดเกมได้เลยนะผมก็จะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับตรงใต้ description ซึ่งสามารถเล่น cross platform กันได้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Play Store App Store หรือว่าบน PC ถ้าใครไม่โหลดไปเล่นตอนนี้นะครับก็ถือว่าพลาดมากๆเอาละครับส่วนวันนี้ผมโปรเต้คงต้องลาทุกคนไปก่อนแล้วเจอกันเมื่อเราเจอกันไปละจุ๊บจุ๊บ